ก็เป็นวันพุธสดใสนะคะ เป็นวันดีๆนะคะ ซึ่งวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆนะคะ ซึ่ง วันนี้มีการประชุม สภาเกษตรกรครั้งแรกนะคะ เป็นนัดแรกที่เป็นการรวมตัวกัน ทั้ง ยี่สิบเอ็ด ท่านนะคะ สมาชิก สิบหก ท่าน แล้วก็ผู้ทรงอีก ห้า ท่าน แล้วก็เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรสำนักงานเกษตรกรสภาเกษตรกรมุกดาหารนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะมีวาระการประชุมชี้แจงเรื่องต่างๆ ระเบียบวาระการประชุมเรื่องต่างๆนะคะ และที่สำคัญนะคะ วันนี้ มีการคัดเลือกประธานนะคะ ซึ่ง ในสมาชิกและก็ผู้ทรงทั้งหมดเนี่ย จะต้องเป็นการเสนอรายชื่อว่าใครจะเหมาะกับเป็นประธาน แล้วก็การโหวตในการยกมือว่า ใครได้คะแนนเยอะคือคือคนนั้นได้อขอยินดีกับทุกท่านว่าที่กับประธานคนใหม่ด้วยนะคะว่าว่าวันที่ประธาน ด้วยนะคะ ใครจะเป็นประธานเราก็ ร่วมทำงานร่วมกันค่ะ